ออกจากบ้านเข้าป่า
พุ่มทรงดอกไม้
มาไกล
สวยมากค่ะทุกคน
โลกสดใส
เรามาเจอ
ชีวิตได้เรียนรู้
มา
นี่ยังไม่ได้เข้าไปป่าใหญ่เลยนะ
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน
ยัง ขายาวๆเก็บง่ายมากเจ้า
เห็ดมันปูยามอดคลุมอยู่
น่าจะเต็มตรงนี้ละค่ะ
สีสันสวยงาม
ป่านี้เป็นป่าที่วันมาเก็บเห็ดทัดทุกปีนะคะ ขึ้นเหลืองโอ้ยขึ้นเหลือง ขึ้น เต็มเลยค่ะวันนี้อากาศมืดครึ้มหน่อยนะคะ เห็ดเพิ่งเกิดทุกคน น่าจะเก็บกินเดี๋ยวเราไปเจอเขาที่ศิลรุตเราก็ ไปเจอรถสีแดงที่ศิลรุตแสดงว่าเก็บขาย <laughs> เดี๋ยวก็จะรู้ รอสักพัก
มันลึกหรือไม่ลึกใช่ไหม
จับไม่โดนขาเวลาตัดนี่ก็หัวหลุดเหมือนกันนะเห็ดทัด ตรงนี้สวยมากมุมนี้ได้เห็นแสงนิดหน่อยนะคะ ไม่ดำสนิททุกคน จะไปไหนกันได้เราสองคน จุ่มหัวกันอยู่ดี โว้ขาสั้นเกิน <laughs> ตัดมาได้แต่ดอกไม้ สวยมากค่ะ
ถ้าลุงแกซื้อแกไปช็อปหรือประมาณหรือยังไง
ซื้ออะไร
ซื้อพวกโทรศัพท์อะไรนะ
ออนไลน์ตลอด ออนไลน์ผ่านApple Shop อ่ะ
อ๋อ ไม่โทรให้เราเนาะ
แกสั่งแล้ว พี่ก็รอ
ออกใหม่มันเท่าไหร่
เวลาเอาโทรศัพท์กลับบ้านคือ2เครื่อง แต่ตอนพี่เลิกทำแบบนี้มา ตั้งแต่โควิดละ เสียดายเงิน ก็เลยซื้อทีละเครื่อง แล้วพี่ก็ใช้มือสองน้องก็ใช้มือสามไป ตายเอาไอ้นี่ไหมล่ะพี่มีนาฬิกาแอป เรามาเจอ มา
นี่ยังไม่ได้เข้าไปป่าใหญ่เลยนะ
ยัง บอกแล้วว่าถ้าเอาเห็ดทัดอะเก็บป่านี้อะ นู่น ขึ้นมาเลยพี่ทำคลิป ซื้อ แสดงว่าเขาไม่ได้เก็บ เขาน่าจะเก็บแต่เห็ดเหลืองมั้ง โห ขายยาวๆเก็บง่ายมากเจ้า
วางกระเป๋าแล้วนะ
วางตรงนั้นแหละพี่ก็วางตะกร้า
กินกาแฟก่อน
เออ ขายาวๆ
อุ้ยงามจริงตรงนี้ แล้วเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลย
ลุย
ลุย
ในกาแฟมันอีกแล้ว
พี่ก็ได้แอบอึกไปแล้ว
เขาฝรั่งเหรอ
ฝรั่งอีหลี
เรามองไม่เห็นสีตาเขาป่ะ ไม่จะอยู่ในสีตา
คือไม่เทเห็ดใส่ถุงแล้วก็เอาถังเก็บละสู เจ้ายกข้ามยกแบบนั้นแล้วมันจะแตก
เอาบอก
เออ
ไม่สิบอก
นางงามหรือว่า <laughs> ปลาก็จะสะพายอย่างหนัก
<laughs> เจ้าอยู่
พี่เอาเห็ดทัด 2-3 กิโลละมั้ง
ไป
ถุงพลาสติกในเป้พี่
เฮ้ยฉันได้หลายแล้วจ้ะเนี่ย
ก็ตะกร้าหนึ่งน่ะ2 โลแหละน่าจะ
เจ้าทำไมเร็วจังเลย
เอา
เจ้าเลิศนะ
ช้าแล้วนี่ รู้เป้าหมายแล้วว่าโอเค เราไม่ต้องเปลี่ยนป่า <laughs> แค่ตรงนี้กับข้างหน้าก็โอเคละ
เหมือนเห็นยังจะหมดเวลาแล้ว
เออ ก็ชิลแล้วทีเนี้ย
เขาตอนนี้
เก็บแบบชิวๆงาม
สรุปว่าสะออนแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ไม่รู้
ถามใครมาเนี่ย
เจ้า
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ทำกูเกิลเขาก็ว่าอ๋อ สะออนเด้
พี่น้องสะออนแปลว่าอะไร พี่น้องชาวอีสาน ช่วยค่อยแหน่
อีสานอยู่อีสานก็บ่ฮู้ดอก
เออ คนอีสานนี่ก็อีสานก็ไม่รู้
บอ
สะออนคือสะออนน่ะ
สะออนมันเข้าใจกันนะคนอีสานก็เข้าใจกันนะ สะออนเนาะ
เนี่ย เห็ดงามแบบนี้มันสะออนขาเห็ดทุกคน <laughs> สะออนแปลว่าอย่าง มีคุณป้า ป้าอยากเรียนรู้ภาษาอีสานจากลูก สะออนแปลว่าอย่างปาดด้วยทีแรก
ป้า
ปาดคืออะไร พี่บอกว่าปาดแปลว่าโอแม่เจ้า โอ้ my god
โอ้ my god นะ
แต่เป็นภาษาอีสานว่าปาดทีนี้เราได้มาจุ่มหัวกันแล้วนะคะ
มันสะใจ
ทุกคน เก็บสนุกละ ได้คุยกันด้วย มีสตอรี่ โอ้ย มีเรื่องราว
ก็เห็นเขาอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาอยู่ตรงนี้ ตอนที่เราเก็บ
เขาทำไมไม่บอกเราเธอจะขึ้นไปตรงนั้นนะหรือเปล่า
เออ เธอฉันไม่เก็บนะ เธอมาเก็บเลยประมาณนี้
ก็ว่าไงวะ โอ้ยคุณนะ
เออ เป็นดงขนาดนั้นอะแสดงว่าเขาไม่ได้เก็บเห็ดทัด ไม่ได้ต้อง ไม่ได้บอกเขาว่า เธอเดี๋ยวฉันมาเอาตังค์นะ ฉันขอไปเก็บมาเพิ่มก่อน <laughs> วันนี้พี่ก็ตั้งเป้าหมาย 1,000 แล้วต้องมีค่าน้ำมันให้รจนาด้วย ป่าหลังโรงงานนั่นแหละ เห็ดทัดเต็มเลยเด้อ
อยู่ไส
ป่าหลังโรงงาน
โรงงานไหน
โรงงานรับซื้อเห็ด
จะไปไหม
ถ้าเราออกไปทัน
ใจ
พี่จะบอกลุงว่า เธอเผื่อเวลาไปตรงนั้นนะ <laughs> ยังไม่พูดออกคลิป แล้วพี่ก็เข้าไปเก็บ
เจ้าพูดแล้ว
เข้าเก็บเห็ดทัดอย่างเดียว
ไม่เคยเข้าตรงนั้นน่ะ
เข้าไปลึกๆนิงจะไปเจอโบสถ์อ่ะ ไม่เคยเหรอ พี่ว่าเจ้าเคย แล้วก็ทะลุมาอีกอ่ะ
อ๋อ
เห็ดทัดเยอะ
เก็บตักบูแบร์ตรงนั้นแหละ
อ๋อ ตรงนั้นน่ะเหรอ
อืม แถวนั้นแหละ
มันเป็นป่าหนึ่งตะกร้าของพี่ เมื่อก่อนตอนที่เขายังไม่ตัดป่าเห็ดมันปูเยอะ แต่พอเขาตัดป่าแล้วพี่ก็ไปเก็บแต่เห็ดทัดเห็ดมันปูช่างมันเถอะ กลุ่มเห็ดพี่ถูกไม้ขวางไว้พี่ไปรื้อ มือเป็นแผลทุกปี แล้วพี่ก็ไม่ได้ไป2-3 ปีละ เป็นกลุ่มใหญ่มากที่อยู่ในกองไม้ที่เขาเอารถเกตไม้ไปถมไว้อะ
อือฮึ ก่อนแม่ป๊าป๊ากินข้าวหน้าโทรทัศน์บอก
<laughs> ทำไมอะแม่ห้ามไว้เหรอกฎของแม่เหรอ
แม่ไม่ให้กินเลย กินข้าวกินข้าวไม่ให้ดูโทรทัศน์
<laughs> อ๋อ
มันมีมาฟ้อง
ป๊าป๊านี่
ป๊าป๊า
ไม่ต้องห่วง เยอรันนี่ทุกกิจกรรมอยู่หน้าโทรทัศน์หมด ส่วนในครัวเป็นของเมีย แบ่งโซนกัน
เวลากินข้าวโทรทัศน์เหมือนกันแม่ เก็บอยู่นะนี่รอยที่เก็บนี่
เอาเหรอ เอาเขาเก็บยังไงกัน เลือกเอาแต่ดอกที่มีมงกุฎเหรอ
ที่มีรอยตัดด้วย
อ๋อโอเค เอาแล้วทำไมไม่เก็บไป <laughs> เยอะเกินเหรอ
มันเยอะเกินเชือก
อ๋อโอเค เขาเก็บไปนิดนึง หยุดวันอังคาร พอเจ้าเรียนน้อย เจ้าหยุดอังคารพี่ปากกายเป็นพี่ไม่ได้หยุด นั่นไง เมื่อก่อนพี่จะหยุดวันอังคารตลอด โอ้เราก็ได้เงินด้วยเจ้าเดินสองคน เออ ถ้าเดินทั้งวันมีเพื่อนเดินน่ะ นะ หลังจากนี้อ่ะครั้งละพันก็โอเคละ ไม่ต้องซีเรียสนะเธอ เก็บชิวๆ พอพี่บอกว่าได้เท่าไหร่ เฮ้ย มันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ ชิวไหมล่ะ เออ ใช่ <laughs> ต้องทำงานละ
3,000 ต่อเดือน เนาะ
<laughs>
ตัว จะต้องเลี้ยงตัวเองค่ะ
ของพี่เนี่ยไม่เคย สามีไม่เคยให้เงินนะจ๊ะ มันก็โอเคแล้ว ได้เก็บด้วยเด้กินประหยัดประหยัดหน่อยอีแม่ เหมือนเมื่อกี้เลย เอาจริงเหรอ พี่ทิ้งมาคิดว่าเจ้าเก็บแสงพี่ไปหมดแล้ว เยอะมาก เอาขออีกหนึ่งตะกร้า อยู่ในรถ3ใช่ไหมล่ะ 5อยู่ มันถูกเด้ต่ายเราจะได้เหรอตะกร้าละ200นี่ เราอยากได้เงินพันเนี่ยเก็บอีก เก็บเพิ่มอีก เก็บฟินมากค่ะทุกคนปีนี้ คลิปนี้น่าจะเป็นเห็ดทัดอย่างเดียวนะคะ ได้อีกหนึ่งตะกร้าเราจะไปขายกันแล้วค่ะ ขายาวๆเก็บเพลินมาก เห็ดสะอาดมากเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบนี้ ไม่ต้องทำความสะอาดเลยค่ะ รวบอย่างเดียว ตัดอย่างเดียว ขายได้เลย มีรอยคนตัดด้วย หรือว่ารอยกวางกินเนี่ยแหละ มาเจอ เห็ดมันปูด้วย คิดว่าไม่มีนะคะ ไม่ได้เอาถุงมาใส่ด้วย ใส่ไปในตะกร้า เห็ดดำเลยค่ะ มันเกิดบนดิน <laughs> มองมาเห็นแต่สีน้ำตาลบอกสุดยอด แต่ก็เยอะอยู่ สวยมากเลยค่ะ ลองเดินสำรวจเพิ่มนะคะ ป่านี้ เวลามาคนเดียวเราไม่ได้เดินไกลแบบนี้ค่ะ แบบเก็บ2ตะกร้าแล้วกลับ ฟังเสียงธรรมชาติไปนะคะทุกคน วันนี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> คลิปไหนเหนื่อยก็ไม่พูดเยอะนะคะ โชคดีของคนที่ไม่อยากได้ยินเสียงค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติไป ขายาวๆดอกสวยๆค่ะ เป้าหมายเราคือ1ตะกร้านะคะ ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ให้โชว์ให้เห็นดิน เดี๋ยวมีคนมาถามว่าเก็บเอาแต่ดอกเหรอ ไม่เอาขาเหรอ <laughs> ขามันสั้นแค่นี้แหละทุกคน ขาสั้นบ้างยาวบ้างค่ะ เนี่ยนะคะ มีดิน เห็ดมันปูก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นกลุ่มใหญ่ เก็บเห็ดทัดมันกว่า ตัดรวบๆเลย ทุกคนเราเจอเห็ดมันปูเป็นกลุ่มตรงทางออกค่ะ ก่อนที่เราจะออกน่าจะเต็มด้วยเห็ดมันปูนะคะ ตะกร้านี้เก็บเห็ดผสมเลย แยกยากหน่อยนะคะ นี่ค่ะทุกคน มองมาเห็นเห็ดดำข้างหน้าด้วย เก็บเห็ดเหลืองก่อน เป็นกลุ่มเลยค่ะ กับตะกร้าเรา น่าจะเต็มตรงนี้แหละค่ะ เก็บไม่ได้ทุกดอกแต่ก็โอเคอยู่ค่ะ ตั้งกล้องไกลนะคะ เพราะว่าเรารีบแล้วค่ะทุกคน เจอเห็ด มันปูอยู่ด้านล่างอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ สปีดแล้วนะคะทุกคนใกล้ถึงเวลาออกจากป่าแล้วค่ะ เป้าหมายเรา1ตะกร้ายังไม่ได้เลยนะคะได้ครึ่งเดียว ตรงนี้คือขายาวมากทุกคน เขาอยู่ใต้ต้นสนยกต้นสนที่ถูกตัด กิ่งสนนะที่หักมาทับออกค่ะ ดูกลุ่มนี้ทุกคน เต็มแล้วค่ะ เราต้องตัดใจเดินออกแล้วนะคะ อีก20นาทีจะ5 โมงเย็น เราต้องไปโรงงานเพื่อทำความสะอาดเห็ด ก่อนขายค่ะทำความสะอาดไม่ยากนะคะ เก็บแค่เศษใบไม้ใบหญ้าออกค่ะเราขายได้เลย ส่วนตะกร้าเห็ดของเราเกือบครึ่งค่ะขาออกทางออกเต็มแน่นอนค่ะป้าๆแม่ๆ แวะเก็บเห็ดมันปูก่อนนะคะ โอ้ทุกคนเจอเห็ดดำอีกเป็นดง แต่ไม่ได้เก็บแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมนะคะ กลุ่มสุดท้ายจริงๆทุกคน แล้วเราจะเบนหน้าออก จริงๆมองไปข้างหลังคือเยอะมาก เดี๋ยวให้น้องมาเก็บวันหลังนะคะ น้องน่าจะกล้าเดินคนเดียวค่ะป่านี้ ทุกคนเอ้ยดูนะ เราเก็บไม่ไหวจริงๆค่ะ ดูค่ะ เราจะเก็บเอานิดเดียวนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราเก็บเอานิดเดียวเพราะตะกร้าเราเต็มแล้วค่ะแล้วเดินออกเลยค่ะ แต่ว่าจะเดินเก็บเห็ดเหลืองก่อนนะคะ เสียดายเนาะ เวลาไม่มีแล้วค่ะ ไปค่ะ ถ้าเจอกลุ่มใหญ่ๆตรงทางออกเราก็จะเก็บอีกนะคะ ตอนนี้ต้องเบนหัวออก ออกอย่างเดียวทุกคน ตรงทางออกแล้ว ใกล้จะถึงที่วางตะกร้าแล้วค่ะ ใกล้จะถึงจุดจอดรถแล้วนะคะ เก็บต่อค่ะ สวยมาก โอ้ยเห็ดขาสั้นค่ะ เก็บเอาขายาวๆ วันนี้มาขายที่โรงงานนะคะ เห็ดของเราค่ะ เก็บ1วันค่ะทุกคน ก็มากับรจนานะคะ เห็ดรจนาค่ะ2ถุงบักเอฟเลยค่ะ
เราจะบอกเอ๊ะ
นั่นคือร้านขายเห็ดนะคะ ใครอยากติดต่อตามนี้เลยค่ะ เราก็จะเอาเห็ดใส่ตะกร้านะคะ ทุกคน ถือกล้องมือนึงนะ ปัญหาคือตะกร้านี้แหละ <laughs> มันมีเห็ด2สี
ไม่ค่อยแยกเลยค่ะเนี่ยให้บักจอนก็เห็นนี่นะ
น่ารัก เฮ้ย เปิดบัญชีให้ลูกเหรอ
ใช่เพราะยายทรายเปิดไปเก็บนะ
เราก็คัดเห็ดเหลืองออกจากเห็ดดำนะคะ เรานี่เก็บเกรดสะอาดออกจากป่าขายได้เลย อันนี้คือเกรดโรงงานนะคะ ทุกคน
เก็บโรงงาน
ถ้าเก็บขายให้พี่คนไทยก็ นั่งปัดอีกรอบหนึ่งอุ้ยแต่วันนี้เห็ดเราเห็ดเหลืองเรางามเนาะ
งามอยู่
ขายให้พี่อ้อก็ไม่ต้องปัดนะเนี่ย
พี่เราก็สวยค่ะมันก็ทำสวยให้แกเหมือนทำนี่แหละ
เมื่อวานพี่ขอตะกร้าไม่มีตะกร้าให้พี่เพราะ
หมดนั่นน่ะ
หมด เพราะว่า
หนูเหลือสี่ตะกร้า
พอพี่เอามาปัดที่บ้านพี่มาใส่ตะกร้าแล้วมาเทลงตะกร้าแกอีกมันแตกไงปกติพี่ไม่ได้ทำอีก
มันถูก
พี่เก็บออกมาจากป่าแล้วพี่ขายเลย
มันแตกตัว หนูถึงเห็ดหนูพยายามไม่ให้แตกอย่างเงี้ย
นี่นะคะ
ไม่ค่อยทำ
สวยมาก โอเคค่ะทุกคนนี่คือผลงานของเรานะคะ6ลัง อันนี้6 6 7 7กับ6เป็น13 13ลังค่ะทุกคน
นับลังเป็น
บรรยากาศในโรงงานรับซื้อเห็ดนะคะ คนก็จะเยอะมากเลยทุกคน เราถ่ายข้างในไม่ได้นะคะ เอาให้เห็นบรรยากาศข้างนอกค่ะ